สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ใกล้ตัวเรามาก ๆ เลยนะคะ คือเรื่องการเห็นคุณค่าในตนเอง หรือที่เรียกกันว่า self esteem ค่ะ เนื้อหาที่เราจะเอามาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากบทความคำศัพท์จิตวิทยานะคะ ของเว็บไซต์ คณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งให้ข้อมูลได้ชัดเจนดีมาก ๆ เลยค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจจริง ๆ ค่ะว่าไอ้เจ้า self esteem เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงสำคัญ ส่งผลกับชีวิตเรายังไงบ้าง แล้วก็มีวิธีไหนที่เราจะแบบพัฒนาตรงนี้ได้บ้าง มาลองคุยกันดูค่ะ
ครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเรื่องการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ยมันแทบจะเป็นแกนหลักของสุขภาพจิตเลยนะครับ มันส่งผลไปถึงความคิด ความรู้สึก การตัดสินใจของเรา หรือแม้กระทั่งวิธีที่เราปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น การรับมือกับปัญหา ความท้าทายต่างๆ ในชีวิต เยอะมากครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแบบเบสิกที่สุดเลยนะคะ การเห็นคุณค่าในตนเองหรือ self esteem ที่เราได้ยินบ่อยๆ เนี่ย นิยามจริง ๆ ของมันคืออะไรคะ
ครับ ถ้าตามข้อมูลจากแหล่งอ้างอิงที่เราดูกันมานะครับคำนิยามก็คือ การรับรู้ว่าตนเองมีคุณค่าจากการมองตนโดยรวม คือมันไม่ใช่แค่ว่า เรามองเห็นข้อดีข้อเสียเป็นอย่างๆไปนะครับ แต่มันคือการประเมินค่าตัวเองในภาพรวมทั้งหมดเลย ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกับการรับรู้อัตมโนทัศน์หรือ self concept ด้วย คือภาพที่เรามองตัวเองอะครับ
อ๋อ การมองภาพรวม
ใช่ครับ ถ้าจะให้อธิบายเพิ่มนะครับ ก็คือ ถ้าเรามองตัวเองแล้ว เออ เราเห็นว่าเราก็มีจุดเด่นนะ มีความสามารถบางอย่าง แล้วการมองนั้นมันอยู่บนพื้นฐานความจริงด้วย ไม่ใช่แบบหลอกตัวเองหรือมองบวกเกินไป เราก็จะรู้สึกดีกับตัวเองได้ รู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วก็จะแสดงออกอย่างเหมาะสม ไม่ใช่รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าตลอดเวลา หรือต้องพยายามชดเชยอะไรมากๆอะครับ
ค่ะค่ะ การมองตามความเป็นจริงนี่สำคัญเลยนะคะ
ใช่ครับสำคัญมาก อย่างที่คาร์ล โรเจอร์สนักจิตวิทยาชื่อดังเคยอธิบายไว้นะครับว่า self esteem เนี่ยมันเป็นเหมือนผลลัพธ์ของการที่เราประเมินความสอดคล้องกัน หรืออาจจะเป็นช่องว่างก็ได้ ระหว่างตัวตนตามความเป็นจริงของเราหรือ real self กับตัวตนในอุดมคติ คือ ideal self ภาพที่เราอยากจะเป็น คนที่เขายอมรับตัวตนจริง ๆ ของตัวเองได้ ถึงแม้มันจะมีข้อบกพร่องบ้างนะ แล้วก็ปรับตัวเข้ากับชีวิตจริงได้ดี คนนั้นแหละครับ คือคนที่มี self esteem ที่ค่อนข้างมั่นคง มันคือการยอมรับเป็นมนุษย์ของตัวเองนั่นเองครับ
อืม พอเข้าใจนิยามแล้วชัดขึ้นเลยค่ะ ทีนี้ในทางปฏิบัตินะคะ ผลที่มันแสดงออกมาในชีวิตประจำวัน คนที่มี self esteem สูงกับคนที่self esteem ต่ำมันจะต่างกันชัดๆ ยังไงบ้างคะ ไอช่องว่างที่ว่าเมื่อกี้มันส่งผลต่อพฤติกรรมเลยใช่ไหมคะ
โอ้ ชัดเจนมากครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราน่าจะพอสังเกตเห็นได้ในชีวิตจริงเลยนะ คนที่มี self esteem สูงเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีความยืดหยุ่นทางจิตใจหรือ resilience ที่ดีกว่า คือเวลาเจอปัญหา อุปสรรค ความล้มเหลวหรือคำวิจารณ์ต่างๆ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่รู้สึกแย่นะครับ แต่เขาจะรับมือกับความผิดหวังได้ด้วยทัศนคติที่เป็นบวกมากกว่า ยังมีความหวังกล้าที่จะลองใหม่ได้
อืมอืมค่ะ
เขาจะประเมินตัวเองตามความเป็นจริงนั่นแหละ แต่ก็จะให้น้ำหนักกับด้านบวก เชื่อมั่นในศักยภาพในความสามารถของตัวเอง รู้สึกว่าเออฉันควบคุมชีวิตตัวเองได้นะ มีความสามารถพอที่จะทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
ฟังดูเหมือนเป็นเกราะป้องกันทางใจที่ดีมากๆเลยนะคะ มันช่วยให้รับมือกับโลกภายนอกได้ดีขึ้น
ใช่เลยครับ เป็นเกราะที่ดีเลย โดยรวมแล้วคนกลุ่มนี้ก็เลยมักจะมีแนวโน้มที่จะมีความสุขมากกว่า พอใจในชีวิตมากกว่า แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าด้วยครับ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีๆ ได้ กล้าออกจาก comfort zone อะไรแบบนี้ครับ
ตีมต่างเนี่ยมันส่งผลเสียที่มันลึกกว่าแค่ ไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหมคะ มันไปถึงขั้นไหนได้มั่งคะ
ใช่ครับ มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ คนที่มี self-esteem ต่ำเนี่ยเขามักจะมองเห็นช่องว่าง หรือความขัดแย้งที่มันรุนแรงมาก ระหว่างตัวตนในอุดมคติที่อยากเป็น กับตัวตนจริงที่เขารับรู้ มันเหมือนมีเสียงคอยวิจารณ์ตัวเองดัง ๆ อยู่ในหัวตลอดเวลาเลยครับ
อืม
ซึ่งไอ้สิ่งนี้แหละครับ มันก่อให้เกิดความเครียดเรื้อรัง ความกดดัน ความรู้สึกไม่มั่นคงทางอารมณ์ต่างๆ แล้วก็อาจจะนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า วิตกกังวลได้ง่าย รู้สึกตัวเองไร้ค่า ไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆ ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น ไม่กล้าบอกความต้องการของตัวเอง ขาดแรงจูงใจ เพราะลึกๆแล้วมันไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้สำเร็จนะครับ
ฟังดูเป็นวงจรที่บั่นทอนจิตใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตโดยรวมเลย
แน่นอนครับส่งผลโดยตรงเลย ทั้งความสามารถในการแก้ปัญหา การตัดสินใจ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี หรือแม้แต่การปรับตัวเข้ากับสังคม มันทำให้คุณภาพชีวิตโดยรวมลดลงไปเยอะเลยครับ
โห เรื่อง self esteem นี่ซับซ้อนกว่าที่คิดจริง ๆ นะคะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ว่าเราเก่งหรือไม่เก่งอย่างเดียวแล้ว ปัจจัยอะไรบ้างคะที่มันหล่อหลอมความรู้สึกนี้ขึ้นมา มันมีที่มาจากไหนบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ เพราะว่ามันมาจากหลายทางเลย มาสโลนะครับ นักจิตวิทยาเจ้าของทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการที่เรารู้จักกันดีเนี่ย เขาให้มุมมองไว้น่าสนใจครับ เขาแบ่งที่มาของ self esteem เป็น 2 ประเภทหลักๆ ประเภทแรกนะครับ คือความต้องการการเห็นคุณค่าจากข้างในตัวเอง หรือ internal esteem needs อันนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเองล้วนๆเลย เช่น การที่เรา รู้ว่าตัวเองมีจุดแข็งอะไร มีความสามารถอะไร หรือเคยทำอะไรสำเร็จมาบ้าง ความรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเอง หรือ self confidence ความสามารถในการพึ่งพาตนเองได้ เป็นตัวของตัวเอง อะไรพวกนี้ครับ
อืม ค่ะ
ส่วนประเภทที่ 2 คือความต้องการการเห็นคุณค่าจากภายนอก หรือ external esteem needs อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องสถานะ การยอมรับจากคนอื่น จากสังคม เช่น ชื่อเสียง การได้รับความนับถือ เกียรติยศ สถานภาพทางสังคม หรือการเป็นที่ชื่นชม เป็นที่ต้องการของกลุ่ม
อ๋อ หมายความว่ามีทั้งส่วนที่เราสร้างเองจากข้างในตัวเรา กับส่วนที่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากคนอื่นด้วยเหรอคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับแนวคิดของ Cooper Smith อีกท่านนะครับ ที่เขาศึกษาเรื่องนี้โดยตรงเลย เขาแบ่งปัจจัยที่มีผลต่อ Self Esteem เป็นองค์ประกอบภายในกับองค์ประกอบภายนอกเหมือนกัน
ค่ะ
องค์ประกอบภายในก็คือ คุณลักษณะส่วนตัวของเราเนี่ยแหละครับ เช่น รูปลักษณ์ภายนอก ซึ่งอันนี้ก็อาจจะมีผลต่อการรับรู้ของเราเองนะครับ ความสามารถ ทักษะต่างๆ ค่านิยมที่เรายึดถือ หรือแม้แต่สุขภาพจิตโดยรวมของเราเอง ส่วนองค์ประกอบภายนอกก็คือบริบทแวดล้อมที่เราอยู่ ที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วย ตั้งแต่หน่วยเล็กสุดเลยคือ ครอบครัว การเลี้ยงดู ประสบการณ์ตอนเด็กๆ กลุ่มเพื่อน โรงเรียน ที่ทำงาน ไปจนถึงระดับใหญ่ขึ้น คือสังคม วัฒนธรรม หรือบรรทัดฐานต่างๆ ที่เราใช้อยู่
มันเหมือนกับว่า self esteem ของเราเป็นผลลัพธ์ของสมการที่ซับซ้อนมาก ๆ เลยนะคะ ระหว่างสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราคิดเกี่ยวกับตัวเอง กับสิ่งที่คนอื่นและสังคมสะท้อนกลับมาหาเรา
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้ดีมากครับ มันคือการผสมผสานกัน การมีปฏิสัมพันธ์กันตลอดเวลาระหว่างปัจจัยภายในกับภายนอกพวกนี้ ซึ่งมันก็หมายความว่า self-esteem ไม่ใช่สิ่งที่ตายตัวนะครับ มันเปลี่ยนแปลงได้ พัฒนาได้ตลอด เพราะฉะนั้นการเห็นคุณค่าในตนเองจึงเป็นสิ่งที่ ค่อยๆพัฒนาขึ้นตามวัย ตามประสบการณ์ชีวิตของเรานะครับ เริ่มจากการรับรู้ตัวเองก่อนเลย แล้วก็ค่อยๆ ได้รับอิทธิพลจากครอบครัว ซึ่งเป็นแหล่งสำคัญมากๆ ของความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย การยอมรับในวัยเด็ก จากนั้นก็ขยายไปสู่กลุ่มเพื่อน โรงเรียน และก็สังคมที่กว้างขึ้นเรื่อย
อืม ค่ะ
ๆ และในทางกลับกันนะครับ ค่านิยมหรือว่าบรรทัดฐาน สิ่งที่สังคมให้คุณค่า เช่น รูปลักษณ์ภายนอกความสำเร็จ ชื่อเสียงอะไรพวกนี้ ก็สามารถย้อนกลับมาส่งผลต่อวิธีที่เราประเมินคุณค่าตัวเองได้เหมือนกัน อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะเป็นดาบสองคมได้ในยุคนี้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ ประเด็นเรื่องอิทธิพลจากภายนอก โดยเฉพาะในยุคโซเชียลมีเดียที่แบบการเปรียบเทียบ การแสวงหาการยอมรับมันเข้มข้นมากๆเลยเนาะ
ถูกต้องครับ นั่นยิ่งทำให้การสร้าง self esteem ที่แข็งแรงจากข้างในตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เพราะอย่างที่เราคุยกันไป ถ้าคนคนหนึ่งมี self esteem ต่ำอยู่แล้ว พอมาเจอกับแรงกดดันจากภายนอกมาก ๆ เข้าไปอีกเนี่ย มันอาจจะยิ่งซ้ำเติมและนำไปสู่ปัญหาที่ซับซ้อนขึ้นได้ เช่น ปัญหาบุคลิกภาพ ความเครียดเรื้อรัง วิตกกังวลสูงผิดปกติ หรือปัญหาในการปรับตัวเข้ากับสังคม
ค่ะ
ดังนั้นการที่เราเข้าใจแล้วก็รู้วิธีเสริมสร้าง self esteem เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องพัฒนาตัวเองนะครับ แต่มันเหมือนการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจที่จำเป็นมากๆด้วยครับ
มาถึงส่วนที่น่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านที่ฟังอยู่มากที่สุดแล้วค่ะ พอเรารู้แล้วว่า self esteem สำคัญยังไง มาจากไหน ทีนี้ถ้าเรารู้สึกว่า เออ ตอนนี้ self esteem ของเราอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากนัก หรืออยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้น เราพอจะมีแนวทางที่เป็นรูปธรรมไหมคะทำได้อย่างไรบ้างได้หลังข้อมูลของเรามีแนะนำไว้ไหมคะ
มีครับ แล้วก็เป็นแนวทางที่ค่อนข้างปฏิบัติได้จริงด้วยนะครับ Greenberg กับ Gold เนี่ยเขาเสนอไว้ 8 แนวทาง น่าสนใจมากครับ แนวทางแรกเลยนะครับ คือเรียนรู้ที่จะยอมรับ แล้วก็มั่นใจในความสามารถที่แท้จริงของตัวเอง ข้อนี้คือการกลับมามองตัวเองตามความเป็นจริงครับ แต่ให้เน้นไปที่การชื่นชม การเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราทำได้จริง ๆ ไม่ใช่เอาแต่เปรียบเทียบกับคนอื่น หรือตั้งมาตรฐานสูงเวอร์เกินไป ลอง list จุดแข็งความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ของตัวเองดูก็ช่วยได้นะครับ
อ๋อ คือเปลี่ยนโฟกัสจากสิ่งที่ขาดไปมองสิ่งที่มีอยู่
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาที่แนวทางที่ 2 คือฝึกพูดกับตัวเองในทางบวก สร้างสรรค์หรือ positive self talk ครับ ไอเสียงในหัวเรานี่แหละครับ ตัวดีเลย ลองสังเกตดูว่าปกติเราคุยกับตัวเองยังไง ถ้าชอบตำหนิดุด่ามองแง่ลบตลอด ลองเปลี่ยนมาใช้คำพูดที่ให้กำลังใจ ชื่นชม หรือมองหาบทเรียนแทน เช่น แทนที่จะคิดว่าอ้อย ฉันทำไม่ได้แน่ ลองเปลี่ยนเป็น มันท้าทายนะ แต่ฉันจะลองดู หรือถ้าทำพลาด แทนที่จะซ้ำเติมก็บอกตัวเองว่า เออ ไม่เป็นไร ครั้งหน้าเอาใหม่ เรียนรู้จากตรงนี้
ค่ะค่ะ
แนวทางที่ 3 หากิจกรรมหรืองานอดิเรกที่ทำแล้วรู้สึกว่าทำได้ดีแล้วก็มีความสุขด้วย การได้ทำอะไรที่เรา feel ว่า เออ ฉันทำสิ่งนี้ได้ดีเนี่ย มันช่วยเติมความรู้สึกภาคภูมิใจ ความรู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถ competence ได้โดยตรงเลย แล้วความสุขที่ได้จากกิจกรรมนั้นๆ มันก็ช่วยลดเครียด สร้างพลังบวกทำให้เรากล้าลองทำอะไรใหม่ ๆ มากขึ้นด้วยครับ
3 ข้อแรกนี่เหมือนเป็นการปรับจูนโลกข้างในตัวเองก่อนเลยนะคะ ทั้งมุมมองความคิด แล้วก็การกระทำที่เน้นสร้างความรู้สึกดีๆ จากข้างใน
ใช่ครับ เป็นการสร้างฐานจากข้างในให้มั่นคงก่อน แล้วจากนั้นแนวทางที่เหลือจะเริ่มขยายไปสู่การมีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกมากขึ้นครับ แนวทางที่ 4 คือ ใช้สรรพนามฉัน I statements เพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อความรู้สึกและความต้องการของตัวเอง การพูดว่า ฉันรู้สึก ฉันต้องการ มันเป็นการยืนยันสิทธิ์ ยืนยันตัวตนของเราอย่างชัดเจน ลดการไปโทษคนอื่น ช่วยให้สื่อสารตรงไปตรงมามากขึ้น นอกจากนี้ยังรวมถึงการกล้าที่จะยอมรับคำวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์นะครับ และก็ยอมรับเมื่อทำผิดพลาด เรียนรู้จากมัน แทนที่จะปฏิเสธหรือหาข้ออ้างไปเรื่อย
อืมอืม
ๆ แนวทางที่ 5 สร้างและรักษาความสัมพันธ์กับกลุ่มเพื่อนที่สนับสนุนเกื้อกูลกัน หรือ supportive network ครับ คนเราเป็นสัตว์สังคมเนอะ การมีเพื่อนหรือกลุ่มคนที่เรารู้สึกปลอดภัย ไว้ใจได้ พูดคุยเปิดอกได้ รับฟังโดยไม่ตัดสิน แล้วก็ให้กำลังใจกัน อันนี้สำคัญมากๆครับ เพื่อนที่ดีจะช่วยสะท้อนมุมมองดีๆ เกี่ยวกับตัวเรา ช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาแย่ๆไปได้ แล้วก็เพิ่มความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งด้วย หรือ belonging
การเลือกคบคนนี่ก็เลยสำคัญมาก ๆ ต่อ self esteem ด้วยสินะคะ
มีส่วนอย่างมากครับ ต่อเนื่องไปที่แนวทางที่ 6 พัฒนาความสามารถในการต้านทานแรงกดดันจากกลุ่ม หรือสังคม หรือ resisting peer pressure ข้อนี้คือการฝึกความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองนะครับ ตัดสินใจโดยใช้ค่านิยม ความต้องการของเราเป็นหลัก แม้ว่ามันอาจจะต่างจากคนส่วนใหญ่ก็ตาม ลดการคล้อยตามคนอื่นเพียงเพราะอยากให้เขายอมรับ พยายามฟังเสียงข้างในตัวเองให้มากขึ้น
ค่ะ
แนวทางที่ 7 ดำเนินชีวิตทำสิ่งต่างๆ ด้วยความซื่อตรงต่อตนเองหรือ integrity อันนี้หมายถึงการกระทำคำพูด การตัดสินใจของเราให้มันสอดคล้องกันไปในทางเดียวกับค่านิยมความเชื่อ ความปรารถนาจริง ๆ ข้างในของเรา ไม่ใช่การเสแสร้ง หรือทำสิ่งที่ไม่เชื่อเพื่อเอาใจคนอื่น การใช้ชีวิตอย่างมี integrity เนี่ยมันจะสร้างความรู้สึกเคารพตัวเองจากข้างในครับ และแนวทางสุดท้ายข้อ 8 ครับ การแสดงความรับผิดชอบต่อผู้อื่น หรือ responsibility towards others ข้อนี้น่าสนใจเป็นพิเศษนะครับ เขาชี้ว่าการที่เราสามารถเห็นคุณค่า ให้เกียรติ แล้วก็แสดงความรับผิดชอบต่อความรู้สึกความต้องการของคนอื่นได้เนี่ย เป็นคุณสมบัติที่มักจะพบในคนที่มี self esteem ที่ดี มันสะท้อนว่าเราไม่ได้หมกมุ่นแต่กับเรื่องของตัวเอง แต่เรามองเห็นและใส่ใจโลกรอบตัวได้ด้วย ซึ่งการช่วยเหลือหรือทำเพื่อคนอื่นเนี่ยมันก็สามารถย้อนกลับมาสร้างความรู้สึกดีๆ ให้ตัวเองได้เหมือนกันนะครับ
แค่การคิดบวกผิวเผิน แต่เป็นการปรับทั้งความคิดทัศนคติ แล้วก็พฤติกรรมในหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลา ต้องตั้งใจฝึกฝนนะครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่พัฒนาได้จริง ๆ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองที่มันมั่นคงขึ้น แล้วก็ยั่งยืนมากขึ้นครับ
จากที่เราได้คุยจะเอิร์กกันมาทั้งหมดนี้นะคะ ก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะว่า การเห็นคุณค่าในตนเองหรือ self esteem เนี่ย เป็นเรื่องทางจิตใจที่ทั้งซับซ้อนละเอียดอ่อน แต่ก็มีพลังมากๆเลยต่อการใช้ชีวิตของเรา มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะคะ แต่เป็นผลจากการถักทอระหว่างโลกข้างในของเรา คือความคิด ความรู้สึก การยอมรับตัวเอง กับโลกข้างนอก คือการยอมรับ การสะท้อนกลับมาจากครอบครัว เพื่อน สังคม การหาจุดสมดุลที่พอดีพอดีระหว่างสองส่วนนี้ การสร้างแกนข้างในให้แข็งแรง ขณะเดียวกันก็ปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกได้อย่างสุขภาพดีดูเหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ สู่ชีวิตที่มีความสุขมีความหมาย
ใช่เลยครับ การเข้าใจที่มาองค์ประกอบ ผลกระทบของ self esteem รวมถึงการมีเครื่องมือ มีแนวทางในการเสริมสร้าง ฟื้นฟูมันขึ้นมาได้ ในเวลาที่เรารู้สึกอ่อนแอลงไปเนี่ย ถือเป็นทักษะชีวิตที่จำเป็นมากๆครับ โดยเฉพาะในโลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความท้าทาย การเปรียบเทียบเยอะแยะไปหมด
แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายยังไงกับเราแต่ละคน บางทีอาจจะมีคำถามปลายเปิดให้ลองเอาไปคิดต่อกันได้นะคะว่า ในยุคที่การยอมรับจากภายนอก มันดูเหมือนจะวัดผลง่าย มีอิทธิพลสูงเหลือเกิน ผ่านยอดไลค์คอมเมนต์หรือสายตาคนในสังคม เราจะสร้างสมดุลที่แข็งแรงระหว่างการเห็นคุณค่าที่มาจากข้างใน ซึ่งอาจจะจับต้องยากกว่า แต่ยั่งยืนกว่า กับการแสวงหาการยอมรับจากข้างนอก ซึ่งมันก็เป็นธรรมชาตินะคะ แต่ก็ผันผวนแล้วก็อาจจะบั่นทอนเราได้ง่าย ๆ เนี่ยได้ยังไง เราจะดูแลเสียงข้างในที่บอกว่าเรามีค่าในแบบที่เราเป็น ให้มันดังพอที่จะไม่ถูกเสียงข้างนอกกลบไปได้ยังไงบ้าง นี่อาจจะเป็นการเดินทางส่วนบุคคลนะคะ ที่แต่ละคนต้องไปค้นหาคำตอบแล้วก็สร้างสมดุลในแบบของตัวเองต่อไปค่ะ